นี่ขนาดแค่ซ้อมก็ทำเอาลูกเกดเมทินีน้ำตาไหลขนาดนี้ วันจริงจะร้องไห้ขนาดไหน หลังซาบีน่าน้องรักที่นับถือว่าเป็นลูกสาวคนสนิทได้ซ้อมเข้าพิธีเล็กๆแต่เรียบง่าย โดยที่มีเพื่อนๆผู้เข้าแข่งขัน The Face จากทีมลูกเกดทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลัง ที่ช่วยกันเนรมิตคาเฟ่เล็กๆให้เป็นสถานที่จัดพิธี จากที่เคยจูงมือเดินแบบใน The Face สู่การจูงมือมอบตัวเจ้าสาวให้กับเจ้าบ่าว และก็ยังได้กล่าวอวยพรสุดซึ้ง เรียกได้ว่าอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่รายการ The Face On Air จนปัจจุบันความสนิทของลูกเกดและซาบีน่าจวบจนจะเข้าปีที่ สิบ แล้ว นับตั้งแต่รายการ on air เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ใครที่ทันรายการนี้ในช่วงซีซั่นแรกๆ บอกเลยว่าคงจะไม่เด็กแล้ว ติดตามมาตั้งแต่ตอนที่คัดเลือกผ่านเข้ารอบ สิบห้า คน และก็ยังเป็นหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันตัวเต็งของทีมลูกเกดเมทินีเลยทีเดียว จนสาวซาบีน่าก็สามารถคว้า The Face Thailand คนแรกของประเทศไทย ขนาดในวันที่รู้ว่าอันวาขอแต่งงาน ก็ทำเอาแม่ในวงการถึงกับน้ำตาแตก ดีใจซาบีน่าได้เป็นฝั่งเป็นฝากับเขาแล้ว โดยที่ลูกเกดก็รู้อยู่แล้วว่าสักวันยังไงก็ต้องลงเอยกับคนนี้
เอ่อรู้อยู่แล้วว่าวันหนึ่งก็จะต้องเป็นคนนี้
เพราะช่วงเวลาที่คบหาดูใจกันนั้นไม่เคยเห็นคู่นี้ทะเลาะกันเลย อารมณ์ดีตลอดเวลาไม่รู้ว่าทะเลาะกันบ้างหรือเปล่า แต่เวลาเจอกันเห็นทั้งซาบีน่าและอันวาดูแลกันดีมาก ซึ่งสิ่งที่ลูกเกดสัมผัสได้คือการที่ทั้งคู่เติมเต็มกันมากๆ รู้สึกว่าเขาเข้าขากันได้ดี เห็นได้จากที่ซาบีน่าไม่ค่อยเข้ามาปรึกษาอะไร เพราะว่าอันวาดูแลซาบีน่าดีมาก ไม่เคยทำให้รู้สึกว่าเขาดีพอหรือเปล่า ความรู้สึกนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในหัวเลย
ไม่เคยเห็นคู่นี้ทะเลาะกัน อารมณ์ดีตลอดเวลา เอ่อ คือดูแลกัน แล้วก็สิ่งที่พี่เกดชอบคือทั้งคู่เนี่ย complement each other
เพราะซาบีน่าเปรียบเสมือนลูกคนแรกของทีมลูกเกดในรายการซีซั่นแรกๆ แม้ว่านานๆจะเจอกันที แต่ก็คอยดูแลอยู่ห่างๆ เพราะจะมีบางช่วงที่ซาบีน่านั้นเคว้ในเรื่องของการงาน หรือแม้แต่เรื่องของความรักในอดีตที่ผ่านมา เราก็คอยดูแล ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โทรคุยกันทุกวัน ไม่ได้เจอกันบ่อย แต่ทุกครั้งที่ได้เจอกัน ซาบีน่าก็รู้ว่าพี่เกดรักก็คอยเป็นห่วงอยู่ตลอดเวลา
ถึงแม้ว่าไม่ได้โทรคุยกันทุกวันไม่ได้เจอกันบ่อย แต่นานๆทีที่เจอกันเนี่ย เอ่อ พี่เกดคิดว่าสบีก็รู้ว่าพี่เกดรักแล้วคอยเป็นห่วงอยู่ตลอด
ห้องก็บอกได้ว่าการที่ซาบีน่าได้เจอกับคนอย่างอนันต์อันวาที่พาชีวิตไปในทางที่ดีขึ้น ราวกับเปิดโลกใหม่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นอาชีพของซาบีน่าไปแล้ว เรียกได้ว่าซาบีน่านั้นเลือกว่าที่สามีไม่ผิดคนจริงๆ ตลอดกว่า สี่ ปีที่คบหาดูใจกัน ชอบความเคมีเคใจของคู่นี้มากๆ เข้าขากันสุดๆ เป็นคู่รัก healthy สุขภาพแข็งแรง และก็ยังชื่นชอบทำกิจกรรม extreme อวดความหวานให้ได้เห็นและลงตัว งานนี้ก็ต้องมารอรุ้นงานวิวาห์ของจริงของทั้งคู่ก็คงจะออกมาน่ารักและก็บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขอย่างแน่นอน